Frame rate ผมอยู่ที่ frame rate ผมอยู่ที่เจ็ดสิบสาม วิ่งขึ้นวิ่งลงประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย โหดีเฮ้ย เอา ไม่ทันไม่ทันลงหน้าเลย นี่นี่ใกล้ใกล้ใกล้ๆอืม ใจเย็นเพิ่งร้อนเนี่ยลมอะใจเย็นใจเย็นเราต้องเรียกแบบขำๆอย่าไปซีเรียสอะไรกับอะไร เอออย่าเป็นร้อนกับตามอาการดิ ถ้าเปิดพัดลมเดี๋ยวผมจะผมก็ยังเปิดพัดลมอยู่เลย เปิดตรงนั้นแล้วข้างหน้าน่ะ เติมตรงนั้นแหละ แต่อุ้ย อุ้ยกะจะไม่เล่นสไนสักหน่อยได้เล่นซะแล้ว อาจารย์ก็บอกนะ มาเอามา โอ้เบา เบาซะไปเลยไม่เป็นไร แถมปืนด้วย
ใครเอาถุงอะไรมาโยนใส่ ใส่พ่อมึง
น้ำมัง เจ็บช้ำ เจ็บใจ ตาที่แล้ว ตาที่แล้วเป็นไรแต่ว่ามันเป็นอีกเอเล่น เอ็ม โฟร์ คูณหกกันเลยยิงไม่นิ่งเลย โดนอยู่นะแต่ว่าโดนไม่เยอะ โดนอยู่แต่ว่าโดนไม่เยอะ อืมใช่ ใช่ นี่เวลาผม ยิงไกลผมใช้คูณหกอะ ดูสตีนเลย ตอนนี้เล่นตอนนี้เล่นเอเคละ เอเคกับ ลูกซอง ซองใส่ของแต่ง อืมไม่มันเบอร์เบอร์ไปนิดนิด มันต้องโหลดต้องทำไฟล์แล้วทำให้ลิงก์โหลดเองอะ แต่โฟนมันโหลดไม่เป็นเดี๋ยวมันผมทำไม่เป็นอะ ลิงก์โหลดทำเป็นไฟล์ถ้าทำเป็นไฟล์ของ Android ผมทำได้นะแต่ว่า ทำลิงก์โหลดผมทำได้แต่ว่าของของ เป็นตัวแอปนะครับเป็นแอปแอปชื่ออะไร M My ลงมา M หรืออะไรนั่นแหละ My File อะไรมั้งเนี่ยสักสักอย่างเนี่ยเป็นไฟไฟล์นี่แหละลืมชื่อไป เออน่าจะอร่อยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวสั่งของแต่งก่อน เออตอนนี้ก็คูณแปด ใครจะเอา ใครจะเอาเราเก็บไว้ให้ เบอร์สาม เบอร์สามครับฟังไหมครับ เล่นบอกครับ โอเคไม่เล่น
ว่าไงว่าไง
อ๋อเล่นเล่นคูณแปดไหม
เล่นเล่นเล่นเองเบอร์อะไร
อยู่ไหนอะ วัน
เบอร์ไหนจะให้ผมมาไหนอะ
เบอร์อ่ะ number two
แค่ที่ตัวร้อยนัดอีกแล้วร้อยนัดอีก
อ๋อ
ตัวร้อยนัดอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ ฮะหูฟังไม่ออก ไหนวิชาผมมาแล้วผมกำลังไปหา
ไหนกล้องแปดอ่ะ
นี่ไง โอ้ ก็เสือซองอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย เอ้ยใครมีจับบอลมึง จับเบาแม่งก็กิบแดงอ่ะ กิบลิงแดงอ่ะ ส่วนใหญ่พี่เบอร์เนี้ยเบอร์อย่างเบอร์สามเขาจะเรียกตอนนั้นพี่บอกให้เขาให้ยิงพี่ก็ไม่ยิงไงอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเออโดนตบโดนตบเพราะหูอ๋อตกใจฮะตกใจวงวีโอ้ยเหรียญนะมันเหรียญไม่ทันนะเอวิ่งอีจังหวะก็ต้องหารถแล้วแหละอ่ะถ้าถ้าจะเล่นน้องบอกอ่ะผมก็เล่นได้นะขับยังไงให้ติดกล่องล่ะใช่ไม่รู้ขับแล้วจังหวะจะจังหวะจะตามเขาไปชนกล่องแล้วติดเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อุ้ยหาที่จับมือให้จับไม่จับเบาไม่ได้
ไปสั่งไปสั่งโดมมาน้องสั่ง
เอ้ยแบบ
อยู่ในโกดังแบบอยู่ในโกดังเล็ก
มาดิมาดิออกมาไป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 
โชคดีเพื่อนโชคดีโชคดีครับโชคดี
ขับ ขับรถ
โชคดีครับโชคดีโชคดีครับ
พี่กูขับรถโคตรดีเลยตายโอ้ยของของแต่งครบเลยโอ้โห โอ้หมดอารมณ์เล่นเลยขี้เกียจฟาร์มเลยเนี่ยโหลดดูลงมาขี้เกียจฟาร์มเลย โอ้ครบแล้วอ่ะแบบครบบวกแล้วอ่ะแล้วชนก็เห็นแล้วก็
ดีมาในรถ
โอ้ยนี่ก็คือนี่เหรอที่คนที่ขับรถดีอ่ะ มันมันไง ลวงหมดลวงหมดเบอร์สี่โดนนั่นน่ะ
ท่านบอกไม่มีอยู่
โอ้ตาย แง่ผมขับดีกว่าไหมอย่างนั้นอ่ะที่เล่นร้อยนัดอ่ะ เออ ไม่ดี
ไม่ตังค์อยู่แล้วไม่ตังค์หมดแล้วไม่มีแล้ว ไม่เอา งั้นไม่เอาไปชุบเพื่อนเราเอาไปซ่อมรถกันหน่อย
เอ้ยมันยิงตรงไหน ยิงตรงไหน รถอ่ะ ไม่เห็นรถเหรอ ตอนนี้ก็เลยงั้น โอ้ เกลียดฟาร์มเลยทีเดียวเชียว ทีนึงนี่ ให้เราแพ้เลย ให้มีไม่มี
ไม่เอาเงินชุบเพื่อนว่าเอาเงินไปซ่อมรถเฉย
โอ้เอาแบบเอาเอาจนขี้เกียจฟาร์มแล้วอ่ะตายทีเดียวพอประโขกอย่างครบอ่ะแบบโอ้ชิบหายกูต้องฟาร์มไป ขับขับยังไงให้ชนก้อนหินวะ ไม่ไม่ได้ดูทาง เมื่อกี้พี่ชายโดนคนแน่นอนเลย ไม่ได้ดูทางหรอก ใช่ไหม บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูทางเชื่อไหม เฮ้ย ไม่ดูคนทางเขาเฉยเลยโอ้ตาย เจริญอีก มึงขี้เกียจฟาร์มไหมนี่ ต้องขี้เกียจฟาร์มไหมไม่ฟาร์มแล้ว ไม่เกียจอะไรวะหมดอารมณ์เล่นเลย ไม่ได้ฟาร์มไหนเนี่ย หมดอารมณ์เล่นเลย ตรงนั้นตรงนั้นไม่ดับลงอ่ะ มาไกลเกิน มันไกลเกินมากไม่ได้ ไม่ได้ กูจะมาหายมีคนไอ้เหี้ย คนขับรถคนขับรถ โอ้มันยิงมาแล้ว โอ้โหตาย คลิกฟาร์มคลิกเออ เออ ปล่อยแล้ววิ่งวิ่ง วิ่ง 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 โอ้ โอ้ ร้อนเลยกูร้อนเลยร้อนเลย เดี๋ยวไปรอหน้าล็อบบี้ โอ้รอหน้าล็อบบี้แล้วรอ เจอกัน โอ้ อารมณ์เตะ นุ่น ไม่เอ้ย โอ้ ไม่รู้ ไม่ได้ไปสั่ง โอ้ลงมาไม่ไม่มีต่อแล้วกู มา ไรประโยชน์ บนเขามันนอนอยู่เห็นปะมันนอนอยู่อ่ะ ครับ
วันสี่ทองคำห้าร้อยยี่สิบเก้าบาท ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาท
ใช่น้องกันเนาะ
หนึ่งแล้วกันแล้วลูกทีมลูกไปดูอาจารย์สิห้าร้อยยี่สิบเก้าบาท พอไหม ฮะ เอาแบงค์ย่อยยายจะโกรธแล้วก็ดู เอามาคืนมาร้อยนึง เอาเงินไปยี่สิบเก้าอ่ะ ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาท ร้อยแบงค์ย่อยจะมาถอดพรุ่งนี้เช้า
นี่ครับ
ก็มาเป็นร้อยเลยเอาเลย กินบุฟเฟ่ต์
อีก ตรงไหนวะเนี่ย กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วหยุดหรอก ไม่เห็นหรอกมั้งไม่เห็นหรอกมั้ง ไม่เห็นหรอกมั้ง ขอรถขอรถหน่อยละขอรถหน่อย ขอรถหน่อยแล้วกันไปละ ขโมยรถเราไปเลย แล้วผมอยู่ไหนก่อนแล้วผมผมอยู่ไหนก่อน
<laughs>
ต้องรอดยังไงเนี่ย ตรงนี้กัน ไกลเลยมี
ตีเราแม่ง ตีเราชุบกี่รอบวะเนี่ย
สายชุบ สวัสดีครับก็ไม่ได้ตึงยังรอดอยู่ ตายตายแล้วไปเลยโอ้เยอะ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  ไม่โดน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 โอ้รอด ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้ไม่มีคนแน่เชื่อผมเชื่อผมไม่มีไม่มี ขับวนก่อนโอ้ไม่มีกระบาด เยอะโอ้โอ้ขับไปก็ได้ ไม่ได้ขับไม่ได้ มันหมดก็คือหมด แง่ มีแต่ปืนพกเด็กก็ตึง มาดิสิบเก้าคนนะมาดิ เอ้า รถแรงรถแรง ผู้ชายทิ้งผมอ่ะ โอ้ยโอ้ยดิฟ ไม่มีไม่มีของหรอกไม่มีของใช่ผม อุ้ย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  เฮ้ยข้างบนคนคนคน ขอรถก่อนขอรถก่อนขอรถก่อนแค่นี้ขอแค่นี้ สวยสวย เมื่อกี้เห็นคนแล้วนี่ ครับจังหวะเดียวพวกผมมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนไม่รู้ มาดิมาดิตามนะตามนะบอกเลยคนเดียวก็ตามนะ ตามนะตามนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตึงตัวตึงไปแล้ว ใส่มาซีใส่มาซีเร็วๆใส่มาซีเร็วๆเฮ้ยเร็วเร็วเร็วละ โอ้ยขับดีขับดี มาแล้วครับแล้วก็จะมาจะขับรถ โอ้ย มาดิไปคนเดียวก็สู้ว่ะ ใส่ magazine ใส่ magazine เร็วๆใส่ magazine เร็วๆเอออย่างนั้นแหละไป ไปต่อไปต่อไปต่อ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไง โดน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  ไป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  เอา เอามีชุกก่อน อ้าว เบื่อ ไม่รอดอ่ะ สุดแล้วอ่ะ กำลังหาชุดพรางมันมีชุดพรางอยู่แต่ว่าจะนอนแอบชิบะไม่ได้ ก็ยังรอดมาเนาะ โอ้ย เหนื่อย